ต่อเนื่องไป อันนี้ก็ครูสังคมแต่อายุเยอะหน่อยหกสิบสามปี
ค่ะ
อายุเยอะแล้ว ควรจะต้องปลงแล้วนะ กระทำอนาจารเด็กนักเรียนหญิงสองคนซึ่งเป็นเด็กอายุแค่แปดขวบ
อยู่ปสามอะค่ะ
ท่านผู้ชม เรื่องนี้มันมีสตอรี่ที่ต้องเน้นย้ำกันนะ เมื่อสักครู่ท่านรัฐมนตรีศึกษาธิการบอกจะต้องตรวจสอบกรณีครูที่ไปขายภาพปาโป๊เปลือยของเด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ ว่ามีที่มาที่ไปยังไงค่ะ
อันนี้เนี่ยกระทรวงจะว่ายังไง มันต้องไล่กันท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้ พ่อแม่ของเด็กสองคนทั้งคู่อายุแปดขวบนะ เป็นสองครอบครัว ไปร้องกับมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีภาพนี้ครับท่านผู้ชมฮะ ระบุว่าทั้งคู่เด็กป สาม อายุแปดขวบ เรียนโรงเรียนเอกชนชื่อดัง เข้าและคุณปวีณาก็เลยประสานให้ไปพบกับรองผู้การนครบาลเจ็ดแปลว่าอยู่ในกรุงเทพ หลังจากกรณีเด็กผู้หญิงทั้งสองคนเนี่ยแจ้งผู้ปกครอง ถูกครูสอนสังคมศึกษา กระทำอนาจาร ด้วยการเวลาเข้าไปส่งงานจับอุ้มขึ้นตัก ลูบคำหน้าอกและของสงวน ในห้องเรียน กระทั่งเด็กแปดขวบทั้งสองคนไม่อยากจะไปโรงเรียนแล้ว ผู้ปกครองเด็กทั้งสองคนบอกนะครับว่าสามสิบเอ็ดตุลามันใกล้จะเปิดเทอม ลูกสาวแปดขวบมาบอกไม่อยากจะไปโรงเรียนเลยแม่
แม่ก็ตกใจนะคะว่าเอ๊ะทำไมลูกไม่อยากไปโรงเรียนก็เลยถามเหตุผลลูกค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกบอกว่าถูกครูคนนี้ซึ่งอายุหกสิบสามแล้วนะคะ ลูกบอกครูทำหนู วิธีการก็คือครูเนี่ยจะอุ้มเด็กมานั่งตักแล้วก็บอกเด็กว่าอย่าส่งเสียงนะจากนั้นจับหน้าอกลูบที่หน้าท้อง
อืม
เด็กอีกคนก็โดนแบบเดียวกันค่ะจับหน้าอกแล้วก็จับไปที่อวัยวะเพศตอนที่เด็กเดินไปส่งการบ้านที่โต๊ะครูในห้องเรียนนั่นแหละ
อืม อืม
น้องบอกว่าโดนกระทำทุกครั้งที่เรียนวิชาสังคมกับครูคนนี้
ประมาณห้าครั้งเป็นอย่างน้อย
รวมแล้วประมาณห้าครั้ง
แล้วทุกครั้งเข้าไปมันจับอุ้มขึ้นตัก
ใช่ค่ะแล้วก็อนาจารเห็นว่ามีเพื่อนนักเรียนหญิงของน้องอีกคนก็โดนทำเหมือนกันแต่ที่ผ่านมาเด็กๆไม่กล้าบอกใครค่ะ
อืม เมื่อแม่รู้เรื่องท่านผู้ชมฟังดีๆ
แม่ไปพบ ค่ะ
อืม
แม่ไปพบผอ.ขอให้โรงเรียนดำเนินการกับครูสอนสังคมคนนี้ผอ.ก็รับปากว่าเดี๋ยวจะจัดการให้แต่แม่บอกก็เห็นครูยังทำงานตามปกติก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมร้องมูลนิธิปวีณาค่ะ
นั่น ท่านผู้ชม ถ้าพ่อแม่ของเด็กเขาไปบอกผู้อำนวยการโรงเรียน แล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องโทษใคร ด้วยความเคารพนะ กระทรวงแล้ว ปล่อยให้เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น ปกติเนี่ยละเอียดอ่อนมากๆทันทีที่ผู้ปกครองไปแจ้งนี่ต้องดำเนินการให้เห็นทันทีถูกไหมน้องไร
ค่ะ ใช่
นี่เขาเลยต้องมาร้องมูลนิธิปวีณาหงสกุล ตำรวจก็ดำเนินการตามขั้นตอนส่งไปตรวจร่างกาย แล้วก็รวมถึงสอบปากคำ ตามสหวิชาชีพเรียนน้องไบรท์
ค่ะ
สุดท้ายพร้อมออกหมายจับแต่ออกก่อนออกหมายจับ ครูสอนวิชาสังคมอายุหกสิบสามปีคนนี้โผล่มามอบตัวรับสารภาพด้วยนะ
มอบตัวและรับสารภาพเจ้าหน้าที่ก็ส่งสารฝากขังคัดค้านการประกันตัวนะคะ
นั่นท่านผู้ชม สองเรื่องร้อนๆเลย ท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไง มันน่ากลัวนะ
ใช่
เด็ก กับครู ครูนี่คือพ่อแม่คนที่สองนะ